เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง ทำไมวงหมอลำศิลปินภูไทนะครับทำไมถึงเลื่อนวันเปิดฤดูกาลสาวสี
ค่ะ อา
ตอนแรกกำหนดการเขานะครับผมเขาจะเปิดฤดูกาลในวันที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตุลาคมนี้เนาะแฟนคลับแฟนเพลงก็จองคิวจองตั๋วกันแล้วไงสาวสีใช่ไหมอืม
ค่ะ อืมจองที่พักอะไรกันเยอะแล้วนะนะคะ ก็สำหรับศิลปินภูไทเนาะก็เรียกได้ว่าเราเองก็ได้ติดตามมาตั้งแต่
ครับ
หลาย ๆ ฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วฤดูกาลนี้ค่ะ
ครับ
คือเซอร์ไพรส์เยอะมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวศิลปินพระเอกนางเอกแล้วก็มีศิลปินเด็กอย่างน้องคอปเตอร์เข้ามานะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ทำให้มีกลุ่มปิด
ครับ
เป็นกลุ่มปิดภูไท live streaming เข้ามาอีกแล้วก็กระแสโซเชียลมีเดียนะคะปูวีผู้บริหารนะคะ
อืม ครับ
ก็ได้ไลฟ์สดอยู่บ่อยๆ
อือฮึ
พูดคุย แล้วก็ทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็พูดถึงผลงานแล้วก็เพลงแล้วก็การเปิดฤดูกาลซึ่งเราก็เห็นได้ว่าประกาศก่อนหน้านี้ก็คือวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะแล้วก็สำหรับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
ก็ได้ออกมาประกาศอีกครั้งค่ะ
อืม
ว่าเลื่อนเปิดค่ะ จากวันที่หนึ่งตุลาคมไปเป็นวันที่แปดตุลาคมค่ะ
ครับผม ล่าสุดนะครับทางเพจศิลปินภูไทนะครับผมก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวบอกว่าประกาศด่วน
ค่ะ ค่ะ
เลื่อนคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลจากวันอังคารที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ
ค่ะ
เป็นวันอังคารที่แปดตุลาคมสองห้าหกเจ็ด
ค่ะ
อืม
เนื่องจาก
อือฮึ
เหตุการณ์น้ำท่วมจึงทำให้การขนส่งอุปกรณ์ประกอบโชว์ที่สั่งนำเข้าจากต่างประเทศเดินทางมาถึงล่าช้ากว่ากำหนด
อ๋อ
จึงเรียนมาเพื่อทราบและขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ครับ อือฮึ
อ๋อ ก็มันเป็นเขาเรียกว่าภัยธรรมชาติเนาะ
ครับ
เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คืออย่างน้ำท่วมอย่างที่เราเห็นกันเลยช่วงนี้นะคะหน้าฝนปลายฝนเนี่ยจะมีหลายพื้นที่นะคะที่ผลมีผลกระทบเรื่องน้ำท่วมค่ะ
อืม ครับผม เนื่องจากอ่าเหตุการณ์น้ำท่วมจึงทำให้การขนส่งอุปกรณ์ประกอบโชว์ที่สั่งนำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ
อ๋อเดินทางมาถึงล่าช้าอืม
มันก็หลาย ๆอย่างก็ยังมาไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ครับผม
คือด้วยด้วยถ้าถ้าความไม่พร้อมอะเนาะก็เลื่อนไปดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะอยากให้
ครับ อืมจริงจริงจริงเอาความพร้อมดีกว่าเนาะ
คือวันเปิดอะมันเป็นอะไรที่แบบมันต้องว้าวมันต้องปังแล้วคือเปิดมาคือปุ้งอย่างนี้น่ะ
อ่า วันเปิดฤดูกาลสำคัญกับหมอลำยังไงรู้ไหมก็คือเป็นการเปิด
สำคัญมากๆค่ะ
เปิดให้โชว์ที่ซ้อมกันมาเนี่ยให้เจ้าภาพหรือให้แฟนคลับอ่ะได้ได้รับชมว่าปีเนี้ย
โชว์ ค่ะ โชว์ศักยภาพอ่ะ สุด
มีอะไรเด็ดบ้างปีนี้มีอะไรมาใหม่บ้าง
อ่า ใช
ปีนี้จะโชว์อะไรบ้างเนี่ยอืม
่ ใช่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าสำหรับผู้จัดหรือว่าเจ้าภาพหลายคนก็มาดูวันเปิดวงนี่แหละวันแรกก็คือเยอะมาก
ครับ จริงจริงจริง
ไม่ว่าจะเดินทางมาถึงที่ทำการแสดงนะคะหรือว่าจะดูในกลุ่มปิดเนี่ยก็คือว่าเยอะมากๆนะ
ครับ
เขาก็ต้องดูก่อนแล้วก็บางถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะที่ไม่มีโซเชียลไม่มีกลุ่มปิดเขาจะเดินทางไปดู
อืม ครับ หน้าเวทีอืม
แบบว่าใช่หน้าเวทีการแสดงจริงเลยนะอ่าเพื่อที่จะได้นำวงหมอลำวงเนี้ยไปแสดงในงานที่จะจัดขึ้นค่ะ
ครับผม อืม นั่นแหละพี่น้องครับ
ค่ะ
รับรองว่ามีโชว์พิเศษเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมายใน
อะไรนะโชว์วัฒนธรรมเห็นเธอคุยอยู่
โชว์วัฒนธรรมเห็นบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ไง
มหาวิทยาลัยสารคาม
อืม เริ่มแล้วคักขนาดโชว์วัฒนธรรมศิลปินภูไท
อ่า ค่ะ
อลังการแน่นอน แต่แต่แต่เราชอบนะ
ค่ะ
เราชอบเอกลักษณ์ของทางศิลปินภูไทที่เขาใช้ อ่าลำภูไทยเนาะมาเป็นโชว์วัฒนธรรมเนาะสาวสีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันแตกต่างจากคนอื่น แล้วก็เป็นเอกลักษณ์
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเป็นโชว์ที่แบบดูมนมีมนต์ขลังอ่ะ
ค่ะ
อ่าอยู่บนเวทีแล้วมารวมกับฉากแสงสีเสียงอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออเราชอบอ่ะ
อันนี้ก็ ชื่อโชว์นี้นะคะ ก็บอกว่าห่มก้างหอยภูไทย
ครับ อืม
โดยศิลปินภูไทยร่วมกับวิทยาลัยดุริยางค์ศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ครับผม
โอ้โห แล้วมันเป็นท่วงท่าที่แบบ ตอนนี้กำลังนั่งนั่งซ้อมกันอยู่นะคะ
อ่า
สามารถติดตามได้ที่เพจศิลปินภูไทยได้นะคะ
ครับผม นั่นแหละพี่น้องครับ
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับผมศิลปินภูไทยฤดูกาลนี้ก็คือเหมือนที่เสาสีบอกตอนต้นคลิปนะครับว่าเสริมทัพศิลปินเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเนาะที่กำลังจะมาโชว์ความสามารถบนเวทีศิลปินภูไทยในฤดูกาลที่จะถึงนี้แน่นอนนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ฝากด้วยครับ วันที่ แปด ตุลาคมนะครับผมเนาะวันเปิดฤดูกาลของทางศิลปินภูไทยแล้วก็ยังมีรับเชิญด้วยผมสิโตเก้าอี้พี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ ตกโลด
<laughs> ที่ที่ขยับหลายๆแล้วไม่ใช่แล้วนะมักมุน
มักมน มักไปอยู่จังสัน
มองกว้างๆมีผมบอกไปนั่งก็อยากนั่งอันนี้
ของลูกฉัน <laughs> อยากย้อนวัยอะ
เอาเอาใหม่ วันเปิดฤดูกาลนะครับผมของทางศิลปินภูไทยก็คือวันที่
ค่ะ
แปด ตุลาคมนะครับ
ค่ะ
มีเซอร์ไพรส์พิเศษก็คือโชว์อ่าจากอะไรนะขออภัยครับ
ค่ะ แพรวพราวแสงทอง
อ่าศิลปินรับเชิญก็คือ
รับเชิญ มาเป็นวงเลยนะ
มาทั้งวงเลยพบกับหมอลำแพรวพราวแสงทอง
อ่า ค่ะ
ทั้งวง
ทั้งวงเลย
นำทีมโดยบอสแพรวมา
ค่ะ แล้วก็วงแสงทองก็เปิดในวันที่เจ็ดตุลาเนาะก็เหมือนไล่ๆกันเลยนะคะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเปิดฤดูกาลหมอลำค่ะแล้วก็
อืม ครับ อ๋อไล่กันเลย ครับ
หมอลำหลายๆคณะก็คือคำนึงถึงฝนฟ้าอากาศด้วยเนาะแต่ละวันเวลาสถานที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ ครับผม
แล้วสำหรับเพลงน้องคอปเตอร์ล่ะ
อ่า
อ่ะเพลงน้องคอปเตอร์ที่บอกว่าจะปล่อยในวันที่หนึ่งตุลาวันเปิดวงแสดงว่า
อัปเดตซิอัปเดตซิ อ๋อ เลื่อนไหมไม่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 เลื่อนเราคิดว่าไม่เลื่อนเราคิดว่าไม่เลื่อน
เลื่อนไปด้วยหรือเปล่า อ่าอันนี้ใครที่เป็น
อืม
ทราบนะคะติดตามแบบว่าอย่างต่อเนื่องเพราะเราอ่ะบางทีเราก็ติดตามแต่ว่าเราไม่ได้ดูตลอดตลอดอย่างเงี้ยค่ะอาจจะทำอย่างอื่นแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าเพลงของน้องคอปเตอร์เนี่ยได้เลื่อนตามไปหรือเปล่าเพราะว่า
ครับ ครับผม อืม
อ่าทางด้านผู้บริหารเองเนี่ยอยากให้น้องในโชว์เปิดวงด้วยไปร้องสดบนเวทีอย่างเงี้ยบอโจ้
อื ม แต่เราคิดว่าน่าจะไม่เลื่อนหรอก
ค่ะ ใช่ไหมคะ
อืม น่าจะไม่เลื่อน น่าจะปล่อยออกมาตามกำหนดนั้นแหละ
ค่ะ
เพราะว่าเลิกงานจะดีแล้วไง
เนาะ
แต่ว่าบนเวทีวันเปิดฤดูกาลรับรองว่าได้ฟังร้องสดๆแน่นอนนะครับอืม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนนะคะที่จะเดินทางไปแล้วได้มีการจองที่พักอะไรไว้แล้วนะคะสามารถที่จะโทรไปเลื่อนกับที่พักได้นะคะเพราะว่า
อ๋อสาวสิงห์เคยทำงานรีสอร์ทมาก่อนเอาแนะนำซิ
ใช่ใช่ค่ะอ่าแนะนำเนาะสำหรับใครนะคะที่ได้จองที่พักหรือว่าจองตั๋วจองอะไรไว้เรียบร้อยในวันที่ที่จะไปเนี่ยคือ
อืม ครับ อ่าฮะ
plan ไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะว่าจะไปแต่ทีนี้พอทางวงเขาเลื่อนสามารถโทรไปติดต่อไปที่เบอร์รีสอร์ทที่เราจองไว้หรือโรงแรมที่เราจองไว้ขอเลื่อนแล้วก็ขอทราบว่าวันที่เราเลื่อนไปเนี่ยมีห้องพักหรือเปล่าถ้ามีว่างทางด้านโรงแรมเนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนให้เราแล้วก็เลื่อนให้เราแน่นอนค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ อ๋อครับผม
โดยที่เราจะไม่ได้เสียมัดจำตรงนั้นอืมไม่ต้องยกเลิกนะเลื่อนเอาอ่ะ
อืม ครับผมก็ลอง ลองประสานลองติดต่อไปดูนะครับผมเนาะ
ค่ะเพราะว่าโรงแรมเขาก็ให้บริการเต็มที่อยู่แล้วนะคะ
ครับผมอ่ะ แล้วก็ฝากด้วยเนาะสำหรับใครที่ไม่สามารถไปรับชมหน้าเวทีได้เนาะงานวันที่
ค่ะ ค่ะ
แปด ตุลาคมก็ยังสามารถอุดหนุนซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดได้เลยนะครับผมที่หน้าหน้าเพจทางศิลปินภูไทเลยเนาะรับรองว่าชมอยู่ที่บ้านก็สนุกก็ม่วนไม่แพ้หน้าเวทีแน่นอน
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ โอ้ก็ได้เห็นชัดด้วยนะ อ่าค่ะ
เพอเพอเปิดเต้นอยู่ผู้เดียวกับม่วนเออ
เป็นคนละ feel อ่า เป็นคนละ feel กันแต่ว่าสนุกเหมือนกันแล้วก็
อืม
ครบรสแสงสีเสียงก็ครบรสเหมือนกันค่ะ
ครับผมอ่านี่แหละครับพี่น้องครับอ่ะฝากด้วยนะครับผมเราสองคนก็ออกมาอัปเดตข่าวสารให้
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันเนาะส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวสีเมืองเลยบ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยครับผมเราสองคนก็ทำข่าวหมอลำเนาะส่วนใหญ่ทำข่าวหมอลำทุกวง
ค่ะ ทุกวง
เราก็จะเอาข่าวหมอลำเนี่ยมาอัปเดตให้เอฟซีแฟนคลับอืม
สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ในแต่ละศิลปินในแต่ละคณะ
ครับเราก็พยายาม
ค่ะ ค่ะ
พยายามหามาให้ได้ทุกวงนั่นแหละอืม
ค่ะ พยายามจะไปให้ได้ทุกวงแหละถ้ามาเมืองเลย
ครับ อ่า
แต่ว่าภูเรือที่เราอยู่ไกลมัน
เหมือนเหมือนเปิดฤดูกาลเหมือนกัน
มันไกลนะ <chuckles>
เหมือนเปิดฤดูกาลเอ๊ะเราได้ข่าวว่าเหมือนเห็นพ่อวีพ่อวี request ว่าสาวสียังไง
อืม เราก็คิดอยู่ว่า ก็เราไม่เคยไปเนาะที่กาฬสินธุ์เราก็ถามบ่าวโจ้อยู่ว่าเดินทางไกลไหมบ่าวโจ้ก็ว่าไกลอยู่ไกลกว่าขอนแก่นอีก
อ่า ครับ เราว่าไกลอยู่นะเออไกลไกลกว่าขอนแก่น
ขอนแก่นเราไปเราแทบเราแทบเมารถนะ <chuckles> ค่ะ
อ่า อืมปู่วีพูดยังไงกับเธอวันนั้นสาวสี
ก็อันนี้นะคะ ทีแรกสาวสีก็ดูไลฟ์สดอยู่ตลอดแต่เผอิญวันนั้นไม่ได้ดูเนาะเพราะติดเสาร์อาทิตย์ก็ดูแลลูก
ครับ อ่า ครับ
ทีนี้ก็ปู่วีก็อ่าพูดถึงมีสาวสีพี่สมหญิง
ครับ
แล้วก็บ่าวเสียงอึงอ่าบ่าวเสียงอึงล้านช้างนะคะแล้วก็คือพูดว่าสามคนนี้ได้นำเสนอข่าวของหมอลำศิลปินภูไทยเสนอข่าวของน้องคอปเตอร์กับปูวีเนี่ยบ่อย
อ่า ครับ อืม ครับ
คือทุกวันต้องมีแล้วก็มีแล้วก็มีแต่ไม่ดราม่ามีแต่ข่าวดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมฮึ ครับ
แล้วก็ข่าวสนับสนุนแล้วก็ทางปู่วีเองนะคะ ก็บอกว่าให้โทรกลับมา
อื
หาหน่อยนะอ่าอยากพูดคุยติดต่อมาหน่อยแต่สาวสีเองนะคะ
มอ๋อติดต่อมาหน่อย
ก็ไม่ได้ติดต่อไปเพราะว่าเห็นปู่วีมีงานเยอะเยอะทุกวันนะบ่าวโจ้แล้วช่วงยิ่งตอนนั้นนะคะ
ครับ อ๋อ
ยิ่งเดินสายตลอดวันก่อนนี้ก็ไป
ครับ
ขึ้นเครื่องไปมาพาหลานชายไปเป็นดารามา
ครับผมอ่ะไม่เป็นไรเนาะไว้มีโอกาสก็ได้เจอกันเนาะหน้าเวทีรับรองว่าปีนี้เราจะไม่พลาดแน่นอนศิลปินภูไทยปีนี้เราต้องได้ไปชิดติดขอบแต่วันเปิดฤดูกาลไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเนาะเราอยู่ไกลเนาะ
อ่าแล้วเราเองก็ อ่า ค่ะ แต่ว่า ค่ะ ค่ะ ก็ยังมีเวลาอีกให้คิดอีกอยู่
อืม
แล้วก็ขอบคุณนะคะแฟนคลับน้องคอปเตอร์แฟนคลับศิลปินผู้ไทยนะที่ส่งข้อความมาบอกสาวสีว่าอ่ะปูวีต้องการอ่าให้ติดต่อกลับนะเนี่ยค่ะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณปูวีเนาะที่มองเห็นความตั้งใจของเราที่จะนำเสนอข่าวค่ะ
ครับ อ่า ครับ ครับผม ครับ ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็มีข่าวสารมาฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับเท่านี้เนาะ
ค่ะ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ